มาพี่น้องมา วันนี้เสนอเมนู ย่างไส้หมูอ่อนครับ ย่างไส้หมูครับพี่น้อง ก่อนสิย่างเฮาก็นำไปต้มก่อนครับ นำไปต้มแล้วก็มาหมัก น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว รสดีครับ ผงรสดี หมักไว้สักพักหนึ่ง เฮาก็นำมาย่างต่อครับ รอจักพักหนึ่งครับ ต้มสุกแล้วครับนี่ สุกแล้ว <laughs> ย่างไส้หมูพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้ว แสดงแล้ว แสดงแล้ว แจ๋ว แจ๋ว ย่างแบบกรอบๆ เลยมื้อนี้ เรียบร้อย สุกแล้วพี่น้อง ย่างไส้หมูอ่อนครับ กับแกล้มก็ได้ครับ กับข้าวก็ได้ กินกับส้มตำกับแจ่วก็ได้ครับ กินซื่อๆ ก็แซ่บ หมักมาอย่างดีแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง มีเจียวไข่ ย่างไส้หมู พร้อมเสิร์ฟ หัวหน้าเอื้อมออกอาก พร้อมเสิร์ฟครับ อาหารเย็นนี้ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกัน ย่างไส้หมู เจียวไข่ ต้มซี้น ต้มเนื้อ ป่นครับ ป่น กินกับหัวหน้า กินข้าวแลงนำครับ
ต้มซี้น <laughs> เล่าครับ
ข้าวแลงกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เด้อ
หอตื้อก็มาหาตื้อ
<laughs> ต้มซี้น ภาษาต่างประเทศ ครับผม ซิมเลยหัวหน้า ซิม